กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน เสนอ ผลการดำเนินงานการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบ 2 ประจำปี 2565 เพื่อเป็นการต่อยอดและขยายผล อำเภอน้ำยืน สร้างการรับรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัว ขั้นตอน 6 กระบวนงาน อันได้แก่ กระบวนงานที่ 1 ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง นายวิทยา มุลน้อยสุ นายอำเภอน้ำยืน พร้อมด้วยนางสาวนันนภัส สุวรรณา พัฒนาการอำเภอน้ำยืน หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน พร้อมผู้นำชุมชน ร่วมกันปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย 10 ชนิด และมีการประชาสัมพันธ์ สื่อสาร สร้างการรับรู้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย กระบวนงานที่ 2 ผู้นำต้องทำก่อน รณรงค์เชิญชวนให้ผู้นำชุมชน กลุ่มองค์กรภาคีเครือข่าย ผู้นำอช สร้างกระแสการปลูกผักสวนครัวอย่างต่อเนื่อง ในหลากหลายพื้นที่ เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน กระบวนงานที่ 3 นักพัฒนาสามประสานกลไกขับเคลื่อนปฏิบัติการ 90 วัน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน ได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สร้างทีมนักพัฒนาสามประสานในระดับตำบล เพื่อขับเคลื่อนการปลูกผักสวนครัวอย่างต่อเนื่อง กระบวนงานที่ 4 ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน รณรงค์เชิญชวนให้ผู้นำชุมชน ประชาชนทุกครัวเรือน โดยเฉพาะแปลงศูนย์เรียนรู้ระดับตำบล แปลงตัวอย่างพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือน สร้างกระแสการปลูกผักสวนครัวอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน กระบวนงานที่ 5 ทักษะชีวิตวิถีใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น โดยส่งเสริมให้ศาสนสถานเป็นแหล่งเรียนรู้ในการปลูกผัก ช่วยให้ประชาชนตื่นตัว ให้ความสนใจหันมาปลูกผักสวนครัวไว้เพื่อบริโภคภายในครัวเรือน ปลูกฝังให้เยาวชนลูกหลานภายในครัวเรือน ริเริ่มการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร กระบวนงานที่ 6 ถอดรหัสการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน ได้ดำเนินโครงการปลูกพืชสมุนไพร ต้นกระท่อม โดยได้อบรมให้ความรู้ และส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรต้นกระท่อมให้กับประชาชนภายในพื้นที่ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน รายงาน